อรุณสวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันเช้าแบบนี้กับรายการเรื่องเล่าธรรมะ ธรรมะข่าวเช้า ที่ฟังแล้วไม่หลับเพราะเราเล่าให้สนุกครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามาเข้าเรื่องใหญ่ของพุทธศาสนาเลยนะคะ สองยานใหญ่ในพุทธะแล้วเรานั่งคันไหน อ้าว เถรวาท มหายานคืออะไรต่างกันยังไง หนูเคยได้ยินว่า มหายานแปลว่ายานใหญ่แล้วหินยานคือยานเล็กคือแบบ มันดูดูถูกไหมคะ
อ้าว ใช่เลยคำว่าหินยานเนี่ย เดิมไม่ใช่ชื่อที่เขาตั้งเองนะ มันเป็นคำที่ฝั่งมหายาน เอาไว้เรียกคนที่ยึดคำสอนเก่าแบบเข้มๆฟังดูเหมือนด่าเบาๆฮ่า
แล้วเถรวาทล่ะคะ เราไทยเราเรียกแบบนี้ใช่ไหม
ๆใช่ครับ เถรวาทแปลว่าคำสอนของพระเถระ เน้นปฏิบัติจริงเงียบเรียบเนียบและมุ่งไปสู่ความพ้นทุกข์ส่วนตัว อรหันต์จ๋าๆ
อ่า ดูที่จอเลยค่ะทุกคน จอซ้ายมีคุณปินเขาลำพัง เหงาแต่จริงจังเถรวาท จอกลางรถไฟใหญ่เปิดรับทุกคนมหายาน จอขวามีพระโพธิสัตว์แจกเต๋าพร้อมช่วยเราขึ้นรถแนวคิดโพธิสัตว์
มหายานเน้นเมตตาครับ ใครยังไม่เก่งก็ช่วยกันก่อน แล้วค่อยพากันไปถึงฝั่ง ไม่ใช่ไปคนเดียว
สรุปวันนี้นะคะ เถรวาทคือยานที่เน้นปฏิบัติคนเดียวให้ถึงนิพพาน ส่วนมหายานคือยานใหญ่ที่เน้นช่วยกันไป ใครตกก็ช่วยดึง
ไม่ว่าคุณจะเลือกยานไหน สิ่งสำคัญคือขึ้นยานครับ อย่าหลงอยู่ในป่าอย่างเดียว
เจอกันตอนหน้ากับธรรมะอีกเรื่องที่คุณไม่คิดว่าจะมันขนาดนี้